ค่ะ คำพิชา เถระราชนนท์ค่ะ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่สองพิษณุโลกค่ะ จากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องทั่วโลก และยังไม่คลี่คลายลงโดยสิ้นเชิง ทำให้ภาวะเศรษฐกิจด้านการส่งออกสินค้าเกษตรไปยังตลาดต่างประเทศ ผนวกกับปัญหาผลผลิตพอกระจุกตัวพร้อมกัน ยิ่งทวีความรุนแรงให้เกษตรกร สถาบันเกษตรกรและผู้ประกอบการการส่งออก ที่จะต้องฝ่าฟันกับภาวะวิกฤตดังกล่าวนี้ให้ได้ เช่นเดียวกับกลุ่มแปลงใหญ่มะม่วงพิษณุโลกที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการลดลงของปริมาณการรับซื้อผลผลิตจากผู้ประกอบการส่งออกที่ไม่สามารถส่งผลผลิตออกต่างประเทศได้ตามปกติ รวมไปถึงปัญหาการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า และภาวะเศรษฐกิจในประเทศ ยิ่งทำให้จำนวนพ่อค้าที่รับซื้อมะม่วงลดลงอย่างมาก ทำให้เกษตรกรสมาชิก ประสบภาวะขาดทุน ขาดสภาพคล่อง ไม่มีเงินทุนในการซื้อปัจจัยในการผลิต เพื่อที่จะดำเนินการต่อในรอบการผลิตต่อไป แต่อย่างไรก็ตาม ยังคงมีมาตรการภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว ทำให้เกษตรกรชาวสวนมะม่วงกลุ่มแปลงใหญ่ในจังหวัดพิษณุโลก สามารถดำรงอยู่รอดได้ภายใต้วิกฤตดังกล่าวค่ะ เราลองมาดูว่าความโดดเด่นและปัจจัยใดบ้างที่ทำให้กลุ่มเกษตรกรกลุ่มผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้จังหวัดพิษณุโลกกลุ่มนี้ยังคงสามารถยืนหยัดอยู่ได้ในช่วงวิกฤตต่างๆที่ถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรง จังหวัดพิษณุโลกเป็นแหล่งผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้อันดับหนึ่งของประเทศ ซึ่งอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกเป็นแหล่งผลิตที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัด รองลงมาได้แก่อำเภอวังทองและอำเภอวัดโบสถ์ หลายๆท่านคงได้ยินสโลแกนที่ว่ามะม่วงดีมีทั่วไป แต่ถ้าหวานจับใจต้องไปที่วังน้ำบ่อ เพราะที่นี่คือแหล่งผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองคุณภาพรสชาติที่ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัด กลุ่มผลิตมะม่วงคุณภาพบ้านวังน้ำบ่อ ตำบลไทรย้อย อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งกลุ่ม เพื่อต้องการยกระดับการผลิตมะม่วงทั่วไปให้เป็นมะม่วงคุณภาพ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม และเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่และภาวะเศรษฐกิจครัวเรือนเกษตรผู้ผลิตมะม่วงในพื้นที่ให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น และมีหนี้สินที่ลดลง สภาพการผลิตของกลุ่มพบว่าในกลุ่มผู้ผลิตมะม่วงคุณภาพวังน้ำบ่อมีสมาชิก สี่สิบเอ็ด คน พื้นที่รวมประมาณ เจ็ดร้อย ไร่ ซึ่งต้นมะม่วงน้ำดอกไม้ส่วนใหญ่ของเกษตรกรสมาชิกจะมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้า ปี และเริ่มให้ผลผลิตในปีที่สี่ที่ห้า และในปีนี้ได้คาดการปริมาณผลผลิตของกลุ่มว่าจะออกสู่ตลาดในช่วงระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสิ้นประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบถึงห้าร้อยหกสิบ ตัน โดยมีผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ความโดดเด่นของกลุ่มนี้คืออำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกเป็นแหล่งผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศมาตั้งแต่อดีตทำให้เกษตรกรมีความชำนาญในการผลิต รวมทั้งภาครัฐในจังหวัดร่วมขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการผลิตมะม่วงคุณภาพและดำเนินมาตรการสนับสนุนการตลาด ทั้งโครงการส่งเสริมระบบเกษตรแปลงใหญ่โครงการยกระดับมะม่วงแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดต่างประเทศการสนับสนุนโรงคัดบรรจุผลผลิตมาตรฐาน จี เอ็ม พี การใช้คณะทำงาน Demand Side จัดทำข้อมูล Demand Supply เพื่อบริหารจัดการสินค้าส่วนเกิน และการสนับสนุนค่าบริหารจัดการในการรวบรวมรับซื้อผลไม้คุณภาพเพื่อการส่งออกให้แก่ผู้ประกอบการ ปัจจัยความสำเร็จของการดำเนินงานกลุ่ม ประธานกลุ่มมีศักยภาพของการเป็นผู้นำที่ดี มีความมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาและพัฒนาด้านการผลิต มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพ เพิ่มรายได้เพื่อลดหนี้สินให้กับครัวเรือนของเกษตรกรสมาชิก ต้นทุนและผลตอบแทนจากการผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองของกลุ่มผลิตมะม่วงคุณภาพบ้านวังน้ำบ่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าจากเนื้อที่ให้ผล หกร้อยเก้าสิบสอง ไร่ ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลกรัม ปริมาณผลผลิตรวม สี่ร้อย ตัน ราคาที่เกษตรกรขายได้เฉลี่ย ยี่สิบห้า บาทต่อกิโล ทำให้ได้ผลตอบแทนของกลุ่มอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านบาท แต่ต้นทุนการผลิตอยู่ระหว่าง เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อไร่ต่อปี หรือคิดรวมเป็นต้นทุนของกลุ่มอยู่ที่ประมาณ หกจุดสองสาม ถึง แปดจุดสามศูนย์ ล้านบาทต่อปี ทำให้ผลตอบแทนสุทธิหรือกำไรของกลุ่มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สามจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาทต่อปีค่ะ วิถีตลาดมะม่วงน้ำดอกไม้ของกลุ่ม ผลผลิตทั้งหมดของกลุ่ม สี่ร้อย ตัน ประมาณร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้า จะนำไปจำหน่ายภายในต่างประเทศ โดยจำหน่ายให้กับกรมการค้าภายใน ช่องทางออนไลน์ แล้วก็ลงที่ส่งออกในจังหวัดพิจิตร ที่เหลืออีกร้อยละ สิบสองจุดห้า จะมีผู้ประกอบการส่งออกต่างประเทศ ญี่ปุ่น เกาหลีมารับซื้อ ทางกลุ่มต้องการให้หน่วยงานภาคีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษาเข้ามาช่วยเหลือกลุ่มอาทิ หน่วยงานภาครัฐในต่างประเทศควรจะช่วยทางด้านการประชาสัมพันธ์ ให้ชาวต่างชาติได้รู้จักและลิ้มรสชาติมะม่วงคุณภาพ ผ่านการจัดมหกรรมการประชุมสัมมนาต่างๆ หน่วยงานภาครัฐควรจะมีการส่งเสริม จี เอ พี ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการทำโรงเรือนมาตรฐาน จี เอ็ม พี โรงแรมสื่อโทรทัศน์วิทยุหนังสือควรจะช่วยส่งเสริมและอุดหนุนผลผลิตในห้วงฤดูกาล โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนมีนาคมถึงเมษายนที่ผลผลิตออกกระจุกตัวมากใช้ตลอดห่วงโซ่อุปทาน โดยยึดกรอบแนวคิดของ Bio Circular Green Economy ณ วันนี้กลุ่มแปลงใหญ่มะม่วงคุณภาพวังน้ำบ่อ ตำบลไทรย้อย อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ได้ตั้งเป้าหมายพร้อมเดินหน้ามุ่งสู่เกษตร Next Normal ด้วยการผสมผสานความเชี่ยวชาญและองค์ความรู้ด้านการผลิต ผนวกกับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมเกษตร มาพัฒนาทั้งประสิทธิภาพการผลิต คุณภาพ เน้นสร้างคุณค่าและเพิ่มมูลค่าตลอดห่วงโซ่การผลิต เพื่อให้การผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้กลุ่ม ยังคงเป็นแหล่งผลิตมะม่วงคุณภาพของจังหวัดพิษณุโลกและระดับประเทศได้อย่างยั่งยืน